บวชน้อง
ครับผม
ไปร่วมงานบวช
เพิ่งไปร่วมงานบวชน้องชายมานะครับเป็นเป็นพระที่ ผมภูมิใจมากๆนะครับกับ ต้องใช้คำว่าพระใช่ไหมกับพระท่านนี้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นเป็นเหมือนน้องชายของเรามาตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราแบบ ได้รู้จักกันมาเป็นน้องชายแท้ผมแล้วก็แบบว่าวันนี้เขาก็ได้ทำหน้าที่ของของลูกผู้ชายไทยแล้วก็เป็นหน้าที่ของการตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ
จัดงานให้ใหญ่โตเลยใช่ไหมสองวันสองคืน
เออจริงๆเป็นเป็นงานประเพณีของแบบต่างจังหวัดอยู่แล้วครับเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าเวลาที่เราจัดงานกันอย่างเงี้ยก็จะมีการจัดแบบแบบเอ่อมีการกินเลี้ยงก่อนในช่วงวันก่อนจะบวชจริงๆหนึ่งวันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันบวชจริงอีกหนึ่งวันครับ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงตาการบวชอ่ะ
ผมอยากบวชมากแล้วอะตอนนี้คือพอเห็นเห็นพระเอ่อ พระน้องบวชแล้วเนี่ยผมก็แบบรู้สึกว่าเห็นพ่อแม่ภูมิใจก็อยากอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยก็เลยฝึกเฮ้ยอยากบวชเร็วๆแล้วอะไรก็คงคิดว่าน่าจะเรียนจบนะครับผมประมาณไม่เกินสองปีคงจะได้บวช
อืม
เห็นพระเห็นน้องใส่ผ้าเหลืองแล้ว
น้ำตาซึมครับน้ำตาซึมเรา เราได้เห็นแววตาเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเขาเขามีความสุขมากๆวันนั้นคือแบบข้าวปลาไม่ได้กินเลยนะแต่เขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขาอิ่มอะครับเขาอิ่มที่ที่เขามีความสุขกับกับพระน้องจริงๆอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
เราได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไหมครับว่าเราจะบวช
บอกครับบอกอยู่แล้วผมก็ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะบวชเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรียนจบก่อนแล้วก็ดูเรื่องของระยะเวลาในการทำงานที่เหมาะสมว่าเฮ้ยช่วงไหนที่เราสามารถที่จะสามารถไปบวชได้อะไรเงี้ยฮะ ครับ นาฏราชครับหลาย
แซวยังไม่จบนะ
แซวยังไม่จบนะการ์ดไม่ถูกเชิญ
จบแล้ว <laughs> งานนาฏราชใช่ไหมฮะ ก็เป็นเรื่องของของสคริปต์ครับสคริปต์ในการทำงานในการที่ เขาเรียกอะไรมันเป็นมันเป็นการแต่งเนื้อขึ้นมาในการที่จะ เขาเรียกว่าพูดถึงคู่รักต่างๆในในปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการสร้างสีสันจริงๆคือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นการเป็นการไป พูดถึงหรือว่าหรือว่ากล่าวหาในสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับผม
มีการได้คุยกันไหมครับ
มีการพูดคุยกันแล้วครับมีการพูดพูดคุยกันแล้วแล้วก็แล้วก็ทางทีมงานก็คงติดต่อกับกับทางพี่โน่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
เอ๊ะ พี่โน่ว่าไงบ้างคะ
พี่โน่ไม่ได้ว่าอะไรครับพี่โน่ก็ก็ก็เข้าใจครับใช่ครับ
ส่วนตัวยังไม่ได้คุยใช่ไหม
คุยแล้วครับคุยแล้วครับเพราะว่าก็ได้ซ้อมคอนเสิร์ตด้วยกันอยู่แล้วก็แล้วก็พูดคุยเหมือนกันว่าเอ่อเรื่องนี้เอ่อพี่ มีการติดต่อก่อนใช่ไหมกับทีมงานใช่ครับ
มาทำ
ไม่เกรงใจอะไรกันแน่นอน
ไม่มีอยู่แล้วครับก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการแซวกันมากกว่าครับ
ตอนแรกกลัวกระแสไหม
อะไรนะฮะ
เฮ้ยมันจะเป็นกระแสไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ย
กลัว มันผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วไงเรื่องของการที่แบบว่าเดี๋ยวก็ต้องมีพี่ๆนักข่าวมาถามแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เอาชื่อไปร้องแล้วแบบว่าอารมณ์
อ่ะฮะ
inner จริงๆหรือเปล่าจริงๆแล้วเป็นการแซวกันเล่นมากกว่าแล้วก็เป็นการที่เราเราคิดเราคิดแบบว่า เนื้อเพลงขึ้นมาให้ทุกคนแบบว่ามีสีสันในงานตลาดเฉยๆ
กลัวพี่สะพ้ายติติงอะไรมาไหมในไอจีเออ
ไม่มีนะครับ พี่โมก็ก็ลงมา เอ่อข้อความใน ไอ จี แล้วว่าเออมีการพูดคุยกันก่อนแล้วไม่มีอะไร
อืม
บนเวทีคอนเสิร์ตเดอะสตาร์สิบปีจะมีซีนอะไรแบบนี้อีกไหม
จริงแบบ
อ่าบนเวทีเดอะสตาร์
เออ
สิบปีนะฮะมันแน่ๆมันแน่ๆครับก็จะมีการร่วมงานกันของหลายๆคนครับรวมถึง
จะมี
แก๊งอสรพิษด้วยนะครับต้องติดตามว่าจะมี part ที่พวกเราได้ร่วมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วครับ
ตอนนี้ฮะความพร้อมก็ ซ้อมหนักมากครับซ้อมหนักมากเพราะว่ามีห้าสิบชีวิตนะก็จะมีการแบ่ง part ว่าวันนี้ใครซ้อมส่วน part ร้อง part เต้นต่างๆก็ทุกคนก็เต็มที่แล้วก็พยายามพยายามดูแลตัวเองเรื่องของของการแบ่งเวลาแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองด้วยนะครับ
ชวนฐิสาไปดูคอนเสิร์ต
ชวนแล้วครับชวนแล้วครับแต่ว่ายังหาบัตรไม่ได้นะครับผมบัตรหายากมาก
อ้าว
คือผมเองอ่ะคือผมยังได้บัตรไม่ยังไม่ได้บัตรเลยอ่ะในการที่จะไปดูเพราะว่าคนนี้แบบว่าซื้อบัตรกันเยอะมากนะครับผม
คือชวนเขาแล้วแต่ยังไม่มีบัตรให้เขา
ใช่ครับให้เขาซื้อเองครับ
กลัวเขาจะงอนไหมครับอย่างนี้
ไม่กลัวไม่กลัวครับคือก็ชวนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนทุกครั้งนะครับ ไม่ไม่ถ้าได้มาถ้าเกิดได้เยอะจริงๆอ่ะก็จะพยายามดูให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเช่นคอนเสิร์ตห้าเอ่อห้าสิบชีวิตเนี่ยคือมันต้องมีการ แจกจ่ายซึ่งจะได้จำนวนน้อยคงจะแบบไม่อาจจะไม่ถึงเขาอะไรเงี้ยฮะ
ฐิสาเขามีแบบบ่นอยากดูอะไรยังไงไหมครับ
เขาก็บ่นครับเขาอยากดูเลยฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันที่เขาที่เล่นคอนเสิร์ตเขาจะว่างหรือเปล่า
อืม
ผลงาน
ครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะครับผมเป็นผลงานละครเวทีที่ มีการ reset อีกครั้งหนึ่งกลับมาแล้วก็เป็นคุณเปรมเหมือนเดิมนะครับผมรอบแรกครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับผมแล้วก็ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ